พี่น้องผู้ร่วมชะตากรรมที่เคารพรักทุกท่าน รายการมองไกลประจำวันพฤหัสที่ 25 กันยายน 2557 ในวันนี้ เมื่อช่วงเช้าเนี่ยนะครับได้มีโอกาสได้พูดคุยกับท่านอาจารย์ธิดาและณัฐวุฒิ และท่านอาจารย์ธิดาก็ได้แจ้งข่าว นะครับว่าลุงอาแก้วเนี่ยนะครับที่ ได้รับกระสุนปืนนะครับหรือว่าถูกยิง ในขณะที่มีความวุ่นวายทางการเมืองบริเวณหลักสี่นะครับขณะนี้ได้ถึงแก่ชีวิตแล้วนะครับและก็ศพก็ตั้งอยู่ที่วัดหลักสี่ ก็ได้หารือกับอาจารย์ธิดาเบื้องต้นว่าทางนปช.นั้นคงจะรับเป็นเจ้าภาพสวดศพสักคืนหนึ่งนะครับในฐานะที่เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ได้เห็นชะตากรรมชีวิตของคุณลุงท่านนี้ซึ่งไม่ควรจะต้อง มาประสบชะตากรรมอย่างนี้จากเหตุการณ์ในช่วงที่มีความชุลมุนทางการเมือง ตามที่ท่านทั้งหลายได้ทราบความปรากฏกันอยู่แล้ว ก็ขอแสดงความเสียใจนะครับกับญาติพี่น้องและครอบครัวทุกท่านมาณโอกาสนี้ด้วย และก็เรียนย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับวันเสาร์ที่ 27 กันยายนนี้นะครับ พวกผมนั้นนะครับทางนปช.ก็จะไปเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรม พันตำรวจโทอดุลบุญเศรษฐ์นะครับก็เชิญบรรดาพี่น้องของเพื่อนบรรดาหมู่มิตรทั้งหลายนะครับเราได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพนะครับในการสวดพระอภิธรรม แก่เพื่อนนะครับร่วมชะตากรรมมิตรร่วมรบแม้ว่าจะมีความอาวุโสนะครับ กว่าพวกเรามากมาย แต่ว่าเป็นผู้ร่วมชะตากรรมในการต่อสู้เดียวกัน คือบ้านนี้มากันทั้งครอบครัวนะครับทั้งพ่อทั้งลูกนะครับที่ได้อยู่ในกระบวนการ ของประชาธิปไตยตลอดระยะเวลาเส้นทางที่ผ่านมา ก่อนที่จะได้พูดเรื่องราวอื่นๆมากมายนะครับ ผมขออนุญาตเริ่มต้นพูด นะครับเรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวกับคสช.นะครับหรือว่าหน่วยงานใด แต่เป็นเรื่องที่จะเตือนสติระหว่างกันนะครับ เมื่อเช้าผมก็ได้หารือนะครับ ทั้งนะครับณัฐวุฒิอาจารย์ธิดา ในประเด็นที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นเมื่อวานนี้ แต่ผมยังไม่ได้บอกนะครับว่าจะเป็นเหตุการณ์อะไร แต่เห็นว่าการเริ่มต้นเมื่อวานนี้ก็จะดำเนินการไป นะครับ เรื่อยๆจนกระทั่งครบ7 วัน แล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็มีการสร้างความเชื่อ กระบวนการดังกล่าวนะครับเหมือนกับกระบวนการแก๊ง18 มงกุฎ ซึ่งพวกคนเหล่านี้ต้มซ้ำแล้วซ้ำเล่า นะครับ ผมเองต้องพูดอย่างนี้เพื่อเตือนสติระหว่างกัน ว่า ในกระบวนการของประชาชนกระบวนการประชาธิปไตยนั้น จะต้องกระทำการในสิ่งที่มีเกียรติ การจะอุปโลกยกเมฆ หรือการนะครับลวงโลก จะด้วยเหตุผลใดๆก็ตามนั้น โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความรู้สึกของประชาชนนั้น เป็นเรื่องที่ควรจะระมัดระวัง ถ้าคนทำเป็นเด็กก็เสียเด็ก ถ้าเป็นผู้ใหญ่ทำก็เสียผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ปฏิบัติกันตั้งแต่เมื่อวานนี้ และจนกระทั่งวันนี้ยังไม่หยุดนั้น ที่เริ่มต้นปฏิบัติการที่เรียกว่าวิชามาร และก็มาเกี่ยวข้องกับสถานีโทรทัศน์พีทีวีแห่งนี้ด้วย ผมในฐานะที่คนที่เป็นประธานนปช.และก็นั่งจัดรายการอยู่ที่นี่ ส่งเสียงเตือนเอาไว้ก่อน เพราะว่าเมื่อเวลาที่จะต้องพูดกันออกมานั้นจะหมางใจกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อะไรที่มันเป็นความจริง มันก็เป็นความจริงวันยังค่ำแต่ถ้าหวังผลเพียงแค่ต้องการจะตบตา ลวงโลกนะครับสร้างเรื่องราวเพื่อสร้างความเชื่อ แล้วท้ายที่สุดเนี่ยนะครับคนที่ไปเชื่อก็จะประเมินสถานการณ์ที่ผิดพลาดนำพาสู่ความพ่ายแพ้อย่างไม่รู้จักจบสิ้นนั้น ผมเป็นคนกับที่เป็นมนุษย์ที่ปากกับใจตรงกัน เพราะฉะนั้นจะดัดจริตไม่เป็นเหมือนคนอื่น บางเรื่องอาจจะนิ่งไม่สนใจให้อภัยก็ผ่านเลย แต่ปรากฏที่มันทำกันอยู่เวลานี้นั้น มันจะขยายไปสู่จุดที่จะมีการประเมินในสิ่งที่เรียกว่าผิดพลาด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าคิดจะเอาตัวรอด นะครับก็ต้องทำในสิ่งที่ดีและเกิดการยอมรับ แต่ถ้าจะอุปโลกลวงโลก นะครับให้คนอื่นเขาเชื่อ แล้วท้ายที่สุดตัวเองก็ไปเชื่อในสิ่งที่ตัวเองโกหกหลอกลวงนั้น ไม่มีความหมายใดๆเราอยู่ในกระบวนการนี้เรารู้ว่าอะไรเป็นอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมหวังว่าเสียงนี้จะได้เตือนสติระวังกัน ผมไม่ต้องเอ่ยชื่อแล้วครับ แต่คนที่ฟังอยู่และมีพฤติการดังกล่าวนั้น ได้โปรดจงรู้ว่า ผมรู้และก็ติดตามและก็รู้ว่าทำอย่างไรด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอาจจะหลอกลวงได้สำหรับคนที่ต้องการเพราะไม่หลอก แต่ไม่ใช่ผม และกระบวนการนปช.ณ ปัจจุบัน นะครับถ้าเสียงนี้ได้ยินก็หวังว่าจะได้เลิกการกระทำดังกล่าว เพราะเป็นเรื่องที่สามานชั่วช้าเป็นเรื่องที่น่าละอาย เป็นเรื่องที่วิญญูชนไม่พึงกระทำนะครับก็ขอเตือนเบื้องต้นณขณะนี้ ประเด็นที่อยากจะสนทนาทางการเมืองนะครับที่จะเป็นเรื่องที่หลายคนได้ให้ความสนใจ นั่นก็คือนะครับ การติดตามนะครับสิ่งที่ทางอัยการสูงสุดได้ยื่นอุทธรณ์ นะครับในกรณีคดี 99 ศพ ที่ทางพนักงานอัยการ นะครับโดย พนักงาน DSI ได้ส่งสำนวน แล้วอัยการได้ฟ้อง นายอภิสิทธิ์ และนายสุเทพนะครับขณะที่ยังไม่ได้บวชนะครับปัจจุบันก็เป็นพระสุเทพ ในคดีฆ่าคนตายและพยายามฆ่าคนตายโดยเจตนาเล็งเห็นผล โดยเริ่มต้นจากสำนวน ที่มีการไต่สวนสำนวนชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ตั้งแต่คดีนายพันคำกอง นะครับและรวมกระทั่งคดีพยายามฆ่านายสมรไหมทอง ซึ่งผลการไต่สวนไม่ได้มีเรื่องของชายชุดดำ แต่เป็นเรื่องของความตายและการบาดเจ็บ จากการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐที่ปฏิบัติตามคำสั่งของสอช.เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เมื่อศาลได้สั่งว่าผู้ตายเป็นใคร ตายด้วยเหตุอะไรและใครเป็นคนร้ายที่ทำให้ตายนั้น DSI ก็จึงทำสำนวนในคดีฆ่าคนตายและพยายามฆ่าคนตายโดยเจตนาเล็งเห็นผล ในคดีที่เป็นพนักงานหรือเจ้าหน้าที่รัฐ ซึ่งนะครับปกติแล้วนั้นเขาต้องดำเนินการทั้งสองช่องทาง ช่องทางหนึ่งนั้นนะครับคือมาตรา 157 ความจริงก็เป็นประมวลกฎหมายอาญาเช่นเดียวกัน นะครับในมาตรานี้เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการปปช.ซึ่งก็มีการยื่นเรื่องไปก่อนหน้านี้อยู่แล้ว แต่ในฐานความผิดคดีฆ่าคนตายอันเป็นผลจากการไต่สวนสำนวนชันสูตรพลิกศพนั้นปปช.จะไปวินิจฉัยไม่ได้ เพราะปปช.จะวินิจฉัยได้เฉพาะประเด็น การปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ และถ้าปปช.เห็นว่าไม่มีมูล นะครับก็ไม่ส่งให้อัยการอัยการก็ไม่ได้ส่งให้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองแปลว่าจบในขั้นปปช.เลย แต่คดีนี้เนี่ยนะครับมันเป็นอุทาหรณ์ และเกี่ยวข้องกับความตายของประชาชนเป็นจำนวนมาก รวมกระทั่งนะครับความตายของเจ้าหน้าที่ทหารที่จะต้องมีการไต่สวนสำนวนชันสูตรพลิกศพ เพื่อจะหาคนร้ายที่ทำให้ทั้งทหารและประชาชนตายนั้นเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม พวกผมได้พยายามต่อสู้เรื่องนี้กันมาโดยตลอด และก็มีความวาดหวังว่า หลังจากที่ศาลอาญาซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับได้พิจารณาคดีอยู่สองคดีด้วยกัน คดีหนึ่งนั้นคดีที่นายอภิสิทธิ์และนายสุเทพฟ้อง อัยการและนายธาริศเพ็งดิต DSI นะครับในเรื่อง การใช้อำนาจหน้าที่และปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าศาลอาญาได้ระบุชัดเจนว่า ทั้ง DSI และอัยการ ปฏิบัติตามประมวลวิธีพิจารณาความอาญานะครับทุกขั้นตอนถูกต้อง เพราะนะครับ การฟ้องในคดีฆ่าคนตายนั้น เป็นอำนาจของ DSI และอัยการในการฟ้อง นะครับนี่คือในคดีหนึ่ง ต่อมาคดีที่สองนั้น นายสุเทพและนายอภิสิทธิ์ ได้ยื่นให้ศาลวินิจฉัยว่า นะครับอำนาจในการพิจารณาคดี 99 ศพนี้เป็นอำนาจนะครับของปปช.และก็ปลายทางคือศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับก็มีการวินิจฉัยออกมาว่า เป็นอำนาจของปปช.นะครับปลายทางศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ในขณะนั้นเนี่ยนะครับบรรยากาศของบ้านเมืองมีความเคร่งเครียดมากกว่านี้ ญาติวีรชนและผู้คนจำนวนมากก็โทรศัพท์หารือกับผม ผมก็ให้นะครับให้ความคิด และก็ให้ตั้งหลักตั้งสติ ว่ากระบวนการยุติธรรมนั้นมี3ศาล เมื่อศาลชั้นต้นได้วินิจฉัยว่าเป็นอำนาจ ของปปช.และศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองตามมาตรา 157 และที่เป็นปรากฏการณ์นะครับที่เราเองก็ ให้ได้เห็นอย่างชัดเจนก็คือว่า อธิบดีศาลอาญา ได้ทำความเห็นแย้งต่อคณะผู้พิพากษาที่วินิจฉัยในคดีนี้ โดยอธิบดีศาลอาญาได้ยืนยันชัดเจนว่าในฐานความผิดฆ่าคนตาย อันเป็นผลจากการไต่สวนสำนวนชันสูตรพลิกศพ ที่ระบุว่าผู้ตายเป็นใครใครเป็นคนร้ายให้ที่ทำให้ตายนะครับและคนร้ายที่ทำให้ตายนั้นเป็นใครเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในฐานความผิดฆ่าคนตายนั้นเป็นอำนาจของศาลอาญา ไม่ใช่เป็นอำนาจของปปช.ผมเรียนกับท่านทั้งหลายว่า เราเองก็ซึมซับบรรยากาศ และก็ตั้งใจว่าอย่างไรก็ตามเถอะ เรื่องนี้ไม่มีใครเอาฝ่ามือไปปิดแผ่นฟ้าได้ เป็นสัจธรรมความจริงย่อมเป็นความจริงวันยังค่ำ ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับเมื่อวันที่ 17 ที่ผ่านมานั้น ก็ทราบว่าทางอัยการสูงสุดได้ยื่นอุทธรณ์ในคดีนี้ โดยยึดนะครับความเห็นแย้งของอธิบดีศาลอาญา นะครับในการอุทธรณ์ และคดีนี้เนี่ยนะครับจะเป็นบทเรียนราคาแพงที่สุด เพราะว่า ถ้าต่อไปนี้เนี่ยนะครับการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐหรือการวิสามัญฆาตกรรม ซึ่งคดีอยู่ในศาลอาญาเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็จะต้องถูกส่งไปยังปปช.และรวมกระทั่งเกี่ยวข้องกับคดีนายอัลลูเวลี่ นะครับนักธุรกิจเชื้อพระวงศ์ของซาอุดีอาระเบีย ที่เป็นปรากฏการณ์จนกระทั่งความสัมพันธ์ทางการทูตได้ร้าวฉาน ถูกลดมา2ระดับแล้วจากระดับเอกอัครราชทูตจนกระทั่งเหลือระดับอุปทูตและระดับอุปทูตก็ลดลงเหลือระดับเจ้าหน้าที่เพียงแค่ธรรมดา เพราะก็เป็นการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐ ผมเองก็ได้ติดตามเรื่องนี้ว่า ทำไมในคดีอุ้มฆ่านายอัลลูไวลี่ จึงไม่ส่งไปปปช.ควบคู่กับศาลอาญา ปรากฏว่าในฐานความผิดเดียวกันนี้ในปปช.นะครับในเรื่องการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบที่ไม่ใช่คดีฆ่าคนตายนั้น คดีขาดอายุความเพราะเกิน15 ปี แต่ในคดีฆ่าคนตายนั้น อายุความ 20 ปีนะครับเหลือเดือนเศษๆก็จะหมดอายุความแล้วทางดีเอสไอและอัยการจึงฟ้องได้ทัน ดังนั้นเนี่ยนะครับถามว่าสองกรณีนี้เนี่ยนะครับทำไมอีกคดีหนึ่งไม่ไปปปช.ก็บอกว่ามันขาดอายุความ ดังนั้นเนี่ยนะครับในคดี ฆ่าคนตายและพยายามฆ่าคนตายในเหตุการณ์เมษาพฤษภาคม 2553 นั้น จะต้องไปทั้งสองทาง ไม่ใช่ทางใดทางหนึ่งนะครับในคดีฆ่าคนตายนั้นปปช.จะไปวินิจฉัยไม่ได้ปปช.จะวินิจฉัยได้เฉพาะมาตรา 157 ฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเท่านั้น ผมเรียนกับท่าน